มา
สบายดี
จะมากินไหมกิน
เอาพอชิน
เอาไปกินเอาไปกิน
อาหารชอบเป็นน้องจ้าตำแตงตำแตงนะแตงแตงแตง
สบายดีพี่น้อง
ตำแตงดิไปจุ๊บกันนะจุ๊บนะ
อืม
ตำแตงทอดหมูเนาะ
เอากิน
นี่นี่บักนี่อุ้ยห้องลุงฮิปเพิ่นคือมีอันนี้เนาะ
กินคำจริงทำอะไรเนี่ยเอาแตง
นี่ห้องลุงฮิปคือมีนี่
ทำจริงทำอะไรลูกเอาติน
แม่บอกเอาถ้าน้ำร้อนมันอยู่ข้างไหน
น้ำ
นี่นี่
อยู่ข้างขวา
มันฮ้อนเลยแล้ว มันสิเย็นเลยบ่
โอ้
เสียมสอบ
มันเสียบอีกแล้วนี่ในซุปโนไม้ครับดูหรือยัง
อู้ขอมันบูดเลยแหละ
ไม่น่าตู้เย็นล่ะ
เอาออกแล้ว
เออ
ตอนนี้ได้เอื้อยกินทีหลังบ่ยอมเก็บ
เอา
กินแล้วพอบ่เก็บ
มาพี่น้อง
กินข้าวเหนียวดีกว่า เอานี่
นั่งกิน
ว่าพี่น้องป้องปลายใส่เบิ่งพี่น้อยเด้
สวัสดีครับกินสองคนมาที่เนี่ย
เออกินข้าวสองคนเลย
นี่
เดี๋ยวใส่แม่พาไปหาพุดอ่อนน้ำไม่ไหลมั้ย
พี่น้องบอกว่ากูไม่กินมันหรอก
อ๋อ
กลัว
อย่ามาลุง
ได้
อ๋อ
เอา
ตักปลาไหลกินทำแกงเด่นมีสีเลย
อุ้ย อีตุ๊ดทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นอีตุ๊ด
บ่มีการหลอกตา
ตุ๊ด
ที่ส่งไปให้กับแคทอีดอกไปให้เหรียญสิบสี่
อืม
กินเขาวให้แคทให้กิน
อืม
แค่ประจำอยู่ผู้บ่
อืม
พวกมันก็ไปบ่
ไปผู้เดียว
อืม
ฮะ
เราค่อยมานี่หมอกระสวนไป
ไม่เหี้ย
สงสัยหมอก็แนวกินมาให้เขา
ห่วย
อืมเอาลูก
มากินข้าว
มากินข้าว
บ้า
มากินเดี๋ยวสิพาไปนี่
กินแล้ว
เดี๋ยวสิพาไปเอาก้อนน้ำไม้มาปลูกนี่
เอา
ก็จะไปเลี้ยงงัวอยู่อีดำน่ะก็เดินเซ่ค่ะ
เออ
เลี้ยงส่วนคนเลี้ยงบ่ได้อยากคน แต่สวดๆอยู่
ไปเด้บ่ดื้อเดี๋ยวอยากตะกองไปเลี้ยงงัวเด้อ
งานซีโร่
อ้าวเดี๋ยวมันพร้อมแล้วมันพร้อมพอยัง
มันขาดสารอาหาร
เป็นโตจากสารอาหาร
สบายดีป่าลุง
ตัดหญ้าผมบอกทุกบ้านก็บอกเอากล้วยเอาให้หมดกองแค่ให้หน้าน่ะ
อ่ะ
โดย
ไปสอบมึงไหม
ยังเช่นว่าวัยรุ่นสองคนน่ะกล้วยหญ้าเมื่อวานน่ะนะ
อืมมากินข้าวเลยมาไหน
มาซุปหน่อไม้
อืม
โอ้ขาดขนาดนัวเย็นเจี๊ยบ
โอเค
อืม
เนี่ย
ลูกน้อยเข้มมาก เอาหมังโมปาดมาปาดเอาไว้พูดหนาวมึงเอามาดู
อืม
ผมมองแต่ ทำไมนะมึงบ่ต้องเด้อมึงเจอของกูอีกไร
เปลี่ยนสิแหละไปหาเขา
หืม หืมกูเอามึงเท่าได
ให้มันแทงลูกออกไปเลย
อืม
ไม่
มองหน้าแล้ว
ควงกับกูไร
ให้เขาจัดการให้ให้ก็ได้ปัญหา
มองหน้าแล้ว
มึงบ่ต้องมาเรียกปากสิกู
ดูดีบ่มาก
เขาจัดการให้ก็ได้พลังสูงพลังเศร้า
อีสัวนี่ ย่านตายไปบ่ข้านเมื่อวานสิไปเล่นนอนอยู่เฮือนกูชิลามันน่ะ
ก็หานอนเฉยสบายใจ
มาหาที่บ่นอนมัวน่ะก็ได้
อร่อยได้ต้มปลาเนาะ
อร่อยก็กินโลดป้านว่าเคยกินมาเนี่ยอร่อยนะตกมาว่ะค่ะ
น่ะ
กูสิหา
อืมขนาดแบบเด็ก
อีนมมึงระวังบักบักน้อยสิกินต้มมึง
บักน้อย
นาแซมมันบอกได้วันนั้นให้พี่สาวได้อะไรกินข้าวบอกอะไรนะอบหมา เออแน่นอนนะ
เราเป็นโรคกระเพาะเราเป็นโรคหัวใจเต้นไวไปหาหมอก็บ่เซา
อืม นะ
หมอให้ย้ายหมอใหม่
ไม่ใหญ่
โดย
เอาตามเปล่าแล้ว
อืม
กระดูกผุไปเอ็กซเรย์อยู่สวรรค์สองกล่อง
นั่งลงนั่งลง
เรามาแหวนหน่อยนี่บ่
เออ ก็มาหานี่แหละมาหาร้านซ้ายนี่แหละ
เออบอกกินก็บอกกินหมูเด้อลูกบ่กิน
อ้าวขาไพ่มาแล้วกูนี้กูได้สู้กูญาติเด้
บ่กินบ่กินก็บอกเด้อ
พอจะได้เปลี่ยนหมอเลยเด้อ
ก็ไฟมาอีกแล้ว
บอกแล้ว อันว่าราคาเป็นล้านปลายสองล้านกินข้าวเด้อ
อืมอืมอ๋อ
นมยังเอาแม่นมจนในตามโทรศัพท์กูเลย
โอ้โอ้ล้มล้ม
อืม
อืม
เฮ็ดได้ได้นะบัด
โอ้ย หาอร่อย
เดี๋ยวยังมากินเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงสิพาลูกมึงล้มบ่เนาะ
หมื่นนะ
ไปเบิ่งขับรถน่ะเหยียบร้อยเขายังมาเจือมาหาเฮือนข้อยอยู่
ไป
พวกขับรถนั่นแหละบ่มีผ่อน
เออ
ข้ามคันดีๆสแหละ
ยังได้หมูนี่
หมูลงลงอีกสิ
หึ
หมูข้างหน้าหมดแล้ว
หมูที่ไหนมี
ข้างหลัง
มันเบิดแล้ว
นี่
น่ากลัวมาก
ได้คนละชิ้นเอง
จากไผละหลักกินมื้อเช้านี่เขาว่าทอดบักหลายหนึ่ง
ง่ายหาในน้ำได้ชิ้นเดียว
น่าบ่อ้วนมันสายหัว
อืม
แกมันอยากหับ
บ่มีเฮา
ร้อนตัว
ไม่ใช่
อืมก็กินเนาะพอตอนนั้นเนาะ
อืมมันก็เหี่ยวหมดอะเนาะ
อืมหอมน้อยเดียว
ทอดกินมันเบิดหมูหั่นน่ะ
หมดแล้ว
หมูนั่นแดดเดียวนะ
มันหมูเด็ดเดียวโอ้ยไปทอดอีกเถื่อสองเถื่อก็เบิดแล้ว
เออทอดแล้ว
แปดสองสาม
จากร้านอีกของงวดนี่นะ
หนึ่ง หนึ่งสองสอง
ยังมันเคี้ยวเอาเอาเข่าในตู้เย็นไปเลย
จากร้านหานี่จะได้เปลี่ยนหม้อเลยนะนี่
โอ้หนึ่งที่สอง ตัวนั้นก็สิขึ้นมาเดือน
ตัวไหนเทิง
บ่
เขาจะเอาตัวอยู่เทิงเลยลงมาใส่นี่
ลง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 
ทำเอาไว้เลยเด้อเพราะว่าหมอตัวอยู่เทิงน้ำมันบ่ได้เสียหลายปานใด
อืม
หวังมืองานจ้างหมอลำหั่นน่ะคนใส่ไฟเป็นจั่งใดก็ยังบ่ได้เสียหลาย
แปดห้าแปดเก้าเก้าแสนสามสิบเก้า
แล้วก็
เก้าเก้าแสนสามสิบเก้า
อืม
หยุดหยุดหยุดเทิงกันเท่าไหร่อยู่นี่นะ
เบิ่งกว่าเอามาเบิ่งดู
สื่ออีพ่อก็ซาสมอนมันอยู่เจอ
เก้าแสน เก้าแสนนี่ก็ยังว่าแพงอยู่ได้นะ
อืม
เพราะว่าคือว่าเขาเคยเสียแต่หาหกแสนตอนอยู่หลุมนะ
ร่วมเบิด
อืม
นี่แล้ว
ตกใจหมดเลย
แต่มันเป็นหนาคนอีก
หกสิบพัน
อยู่เทิงนะ
มันเกินบ่
อืม ของแอนอ่ะแสนแปด
ตัวสาวสมอนนั่นบ่อัน
อืม
บ่แพงดอก
มันเหนียวบ่
สมอนกับอัน
อืม
หนังมันเหนียว
สมพานนี่แหละแพง
อืมเหรอ
อยู่หลุมนะ
ตัวเองแสดงตัวเอง
แสนแปด
เอสองหน่วย
อืม
ขนาดแอร์ท้องหน่อยนะ
แม่
อืม
เอากิน
ยอดเลย
ไปใช้อีกเหรอ
ทำขิง
ระวังลมสิเจ้า
หนังลงลืม
แปดแสนเงินอยู่ในเงินในทง
เออ
อันเปลี่ยนพอได้ได้อยู่นี่พอ
ตัวยิง
โอ้ยเปลี่ยนก็คือเก่า
มาลองเบิ่งแล้วเนาะอยากลองเบิ่ง
เอาอยากลองเบิ่ง
ของแนวอันของแนวเขาเอาขาไฟแพงอยู่ มันบ่ได้เว้าเรื่องพลังงาน
บอเขาอยากลองเบิ่ง
อืมอหย่างเนาะ
เมตาเราก็ยังโหลดลงมาหลายเดือนนี่แล้ววะ
อหย่างเลย
ไป
เมตามันน่ะบอกแหละ
กินหยังลูกกินหยัง
เอาแนวนี้คันอยากให้มันโหลดนะเอาสองหน่วยโลด
กินหมู
วีมาเจมู
มันโหลดโหลดบ่
เออกินมาคือคนเนาะเออก็กินลูก
โอ้ย พลังงานมันบ่หลายมันก็บ่ได้กินหลาย
กินหมู กินหมูอยากกินหมูเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่มาให้แม่ปาดให้นั่งลงดีๆนั่งลง
ร้านค้าอยู่เทิงเลยเท่าใด
อามี
เออเอามีด
เพื่อน
เออเอา
แม่
ดี
ที่ผ่าน
ปาดไผสิเอา
สองล้านอัน
เอาอูเอาบน
สี่ล้าน
แม่บุ้งเด้
สี่พัน
เอาบ่วงอีก
เอา
เทิงเทิงเด้
ว่าเอา
เอามีดบ่
คนเทิง
อามี
โดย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 
ก็ประมาณห้าล้าน
น่ะ
น่ะวาดมาจัดให้จัดให้หน่อยสิเอามีด
เอามีด
ไม่ชอบแบบบัว
แต่บางแง่น่ะมันใช้สี่หน่วยก็ยังฮอดหาล้าน
เออ
กินเหรอ
แง่เท่าใดน่ะ
แม่น้องเขียนสี่หน่วยบ่ได้มันเติมมันคันหน่วยเดียวมันแห้งเบิดแล้ว
อืม จับไหมจับไหมครับอะไร
คันหน่วยหนึ่งสองหน่วย
กินเลย
อ๋อง่ายมือ
ก็ใส่หม้อหลายหน่วยเอาได้
อืม
พวกนั้นพวกธุรกิจ
หน่
เอาไปจากกว่า
เอาไปยัง
ก็เลยงัวเราเห็นงานตลอดปีไฟเรานะสร้าง
แล้ว
ต้องสิเอานั่นได้วะดึงตัวนี้ลงมาใส่บ่โอ้อยู่เพื่อนน่ะมันมีซองโตเด้
อืม
เอาดึงลงมาสอยกันเนาะ
อืมนี่นั่นแหละ
มันจากสิผ่อนแน่
เอาเอามาแล้วก็ในนี่ก็ใส่ถุง
โดยโดย
ใส่
แม่นเอาลงมาแล้วกับ
ตู้แช่แล้วก็
ตัวหนึ่งนะใส่แต่ตู้แส่
อืม
นี่ตู้เย็นตู้แส่นี่เฉพาะตู้
ตามตู้
อืมที่เรื่องเอาก็ใส่
จะเรียกกันปั๊มน้ำเฮาแล้วก็แอร์เฮาตัวหนึ่งอ่ะลองดู
แบบนั้นแหละ
เออ
เตรียมย่ายเลยสนะพร้อมย่าย
บ่ได้พอเฮาจะฮู้ได้ว่ามันแพง
เออ
มันแพงพอตู้แช่บ่บ่รู้ว่ามันแพงพอ
เออมันก็แพงพอตู้แส่นี่แล้ว
เอา เอาแนะนำได้แต่เท่านั้นคันสิเอา
เออ
อืม
ใหม่มาเปลี่ยนก็เป็นหม้อหน่วยเก่าก็สิหลายคือเก่า
ดะ
นั่นน่ะ
มันก็กินไฟคือเก่าเนาะตัวเดียวเนาะ
เออ
เอาลองแบบแค่ตู้แช่สามหน่วย
มีแต่ว่าเฮาย้ายตัวนั้นมาแล้วเฮาก็แยกใช้
บายคือ
เออ